บางทีก็แอบคิดนะ ถ้าวันหนึ่งกูไม่มีขาเดินได้เนี่ยผัวจะยังรักกูอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะ ใช่ค่ะ เรามากันที่ซีอานตามรอยรีทุกชาติภพกระดูกงดแงมรีที่ดูทีไรก็หน่วงทุกครั้งแต่คงไม่หนักเท่า
ซี ซี
พ่อที่ต้องอุ้มลูกซีอานจะไม่มาที่นี่ไม่ได้
มา
นั่นก็คือกำแพงเมืองซีอาน ซึ่งของจริงมันใหญ่มากทุกคนประหนึ่งคูเมืองเชียงใหม่แต่ขนาดที่ up size กว่านึกออกมันก็สวยอยู่หรอกบรรยากาศมันก็ดีอยู่หรอกแต่เขาไม่ได้ให้มาตอนเที่ยงไงคุณกิตินอกจากการเดินรอบกำแพงเป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ยคุณกิติเขาก็ยังพาดิฉันมาเดินตอนเที่ยง
ปะ แต่ คะ
ฟ้าเปรี้ยงๆแบบนี้เลย นี่คือด้านบนกำแพงเมืองนะทุกคนสามารถเดินได้แบบนี้บิมรู้สึกว่ามันเป็นกำแพงเมืองที่มีอายุเป็นพันปี แต่ยังมีความสมบูรณ์อย่างมาก และสิ่งที่บิมชอบมากๆในการไปเที่ยวจีนก็คือ พวกตึกรามบ้านช่องข้างๆเนี่ยเขาก็จะสร้างให้มันเป็นธีมเดียวกันคล้ายๆกัน ความพิเศษของซีอานที่นี่นะคะ พวกพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่บนกำแพงเงี้ยก็ใส่ชุดเหมือนสาวราชวงศ์ถังแบบนี้เลยถึงแม้ว่าอาเจบอกว่าร้อนมากจะถกขึ้นมาสักหน่อยก็เดินไปได้ไม่นานซันซานบอกพ่อว่าหนูอยากได้ร่มเพราะหนูเห็นพี่คนนั้นก็ถือร่มหนูได้ร่มมาพ่อจะไม่ต้องอุ้ม
เดิน ท่าน
เพราะการถือร่มสีชมพูมันจะดูมีพลังวะซ่านแม้อาเจเนี่ยจะเลือกชมพูอ่อนให้หวานแหววนิดนึงแต่ไม่ลูกดิฉันชอบสีชมพูที่ไม่ต้องเบรกอะไรทั้งนั้นขอชมพูที่เห็นตั้งแต่ร้อยเมตรแรก
ชม
<laughs> ร้านรวงบางร้านก็ปิดเนื่องจากอากาศร้อนมากกูก็งงอยู่ว่าใครจะมาเปิดร้านแค่เดินก็จะขิดอยู่แล้วอะตอนเนี้ยโหอย่างสองพ่อลูกเนี่ยเขามีความสุขกับการได้ร่มสีชมพูคันใหม่มาก เขาสามารถยืนถ่ายรูปท่ามกลางแดด สามสิบแปด องศา สวยงาม happy กางร่มแล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นทันท่องไว้ลูกเราเหมือนเราดิฉันเห็นมารยาสาไถของลูกที่อ้อนพ่อเนี่ยก็นึกถึงตัวเองตอนจีบสามีใหม่ๆ
ที่
ชมเลย
นะคะ
ชมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันหนึ่งวงการกล่องสุ่มมีทุกที่จีนเนี่ยไม่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนเขาก็จะมีกล่องสุ่มเข้าธีมกับสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ
ที่
มีไอติมเข้ากับสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ มาถึงก็ต้องเช็คอิน ซึ่งเขาก็ล่อใครล่อนักท่องเที่ยวที่ไม่ใช้สมองแบบเราเนี่ย <laughs> อากาศร้อนอะก็ต้องกินไอติมปะล่ะแต่เครื่องนี้ทุกคนมันน่าสะดุดตาสะดุดใจสะดุดอะไรไม่รู้ตอนแน่นอนทุกคนรู้ว่าคุณกิติของดิฉันนะคะเป็นนักสะสมเหรียญเขาจะไปที่ไหนใกล้ไกลมีพิพิธภัณฑ์อะไรเขาก็ต้องสะสมเหรียญรอบนี้คุณหนูตระกูลลู่เป็นผู้ที่เลือกลายเหรียญให้แต่ด้านหลังเขาสามารถสลักสิ่งที่เราอยากเขียนลงไปได้ว่า
แน่ ไม่ว่า รอบ
แล้วพอฉันเขียนอะไรเขียนชื่อพ่อแม่ลูกเห็นป้าเขารักครอบครัว จากนั้นเขาก็จะทำการเลเซอร์แบบนี้ทุกคน คือทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมาก เกิดขึ้นไม่ถึง ยี่สิบ วินาที จากนั้นเหรียญก็หล่นลงมา นี่ไงการท่องเที่ยวไทยเธอไม่ต้องไปดูงานไกลมาดูช่องสะใภ้ไชน่านี่เธอจะเห็นว่าการท่องเที่ยวของจีนเนี่ยมันมี
ค่ะ
trick หลอกตังหลอกแดกเงินนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายขนาดนี้เร็วจนอึ้งเอางี้นะ คือบิมนับถือความฉลาดความ genius ของคนจีนที่คิดไอ้ตู้อะไรพวกนี้มา คือไม่ต้องมีพนักงานไม่ต้องมีอะไรเนาะทำอัตโนมัติทุกอย่างหมดเลย แล้วก็หลอกเงินนักท่องเที่ยวได้อ่ะเออยี่สิบ วินาที สามร้อยอ่ะหนึ่งชั่วโมงจะได้เท่าไหร่โอ้โหเป็นยอดเงินมหาศาลตกเย็นมาดิฉันคิดและว่าสามีของดิฉันเนี่ยน่าจะเป็นสายลับ จากตอนแรกที่หายสงสัยไปแล้วเนี่ยรอบนี้เนี่ยมันเจอเพื่อนมันอีกแล้ว คุณกิติมีเพื่อนอยู่ทุกมณฑลค่ะ แน่นอนเจอคนจีนนะเขาก็จะพาเราไปกินของมณฑลสานชีหรือว่าเมืองซีอานเนี่ยบิมว่าไม่ได้แย่มาก
อาหาร
เพราะว่ามันจะมีความเผ็ดเปรี้ยว เป็น feel เส้นคลุกเส้นคลุกอะไรประมาณนี้เยอะแล้วก็มีนี่อาหารขึ้นชื่อ ไก่ชุบแป้งทอด ในรูปแบบของไก่ทอดหาดใหญ่หน้าเซเว่นเนี่ยมาเจอที่นี่เลยซานชีซีอาน แล้วก็มีข้าวเหนียวพุทราจีนถั่วแดงถั่วอะไรประมาณนี้มันจะแบบหวานๆเหนียวเหนียวหนึบๆเพื่อนคุณกิติเห็นกล้องไม่รอช้าหยิบสิ่งนี้มาให้เลย นี่และนี่คือเฟนต้าของเมืองซีอานของฉันตะวันตกมีเฟนต้าแต่ซีอานของเราก็มีเหมือนกัน ภูมิใจความภูมิใจนะ และนี่อีกหนึ่งนั่นก็คือโล่จาหมูหรือว่าเบอร์เกอร์หมูอันนี้อร่อยมันเป็น feel ขาหมูที่อยู่ในแป้งมีว่ามันเลิศมาก อาหารส่วนมากก็จะเผ็ดๆเปรี้ยวๆเหมือนยำแต่มันจะมีน้ำมันเยอะหน่อยนะ
แต่มัน
แต่มันก็โอเคอยู่แต่ แต่อีกบอจือบอจามคุณกิติบอกว่าอยากเป็นหยางกุ้ยเฟยหรือไม่ เนื่องจากมณฑลนี้มีประวัติของหยางกุ้ยเฟย <laughs> หยางกุ้ยเฟยเสียไปนานแล้วอะเนาะหน้าก็เลยค่อนข้างซีด เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปว่าออกมาเป็นยังไงภาพรวม